ไม่ต้องรักเท่าฟ้า เขียนโดย ชอนตะวัน บทที่หนึ่ง แม้ว่าแสงแดดที่ส่องเข้ามาสว่างจ้า แต่บุรุษร่างหนายังนอนเหยียดยาวสบายบนที่นอนนุ่ม เจ้าตัวคว้าหมอนข้างใบโตสีฟ้าหม่น กระชับเข้าที่วางขาและอ้อมกอด หลังจากนั้นก็คว้าผ้าห่มซึ่งพับไว้ข้างๆขึ้นมาปิดตา เสียงเคาะป๊อกป๊อก ของรถขายบะหมี่เกี๊ยว กับเสียงปี๊บปี๊บ นิ้งหน่อง ของรถขายไอศครีมเฉาก๊วย น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ร้อนๆ พากันส่งเสียงตะโกนโหวกเวก เรียกลูกค้าลั่นซอย คนชอบนอนขยับกลิ้งไปกลิ้งมา บิดขี้เกียจ3 รอบ แล้วใช้มือขยี้ผมเส้นเล็กละเอียดให้ยุ่งเหยิงเข้าไปอีก อะไรกันนักกันหนาโว้ย คนจะหลับจะนอนไม่เกรงใจกันบ้างเลย เสียงงึมงำเล็ดลอดจากไรฟัน แต่คนรับเรื่องร้องทุกข์หาได้ยิน เขาบ่นไปอย่างนั้นเอง ใจจริง เขาอยากจะลุกขึ้นมาให้หูตาสว่างไสว เหมือนท้องฟ้าด้านนอก แต่ด้วยความเคยชิน ผสมกับฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ที่ขยันสะสมและฝึกปรือให้สู้กันระหว่างความสว่างกับความมืดมน จนทำให้เคยตัวกับการนอนให้เลือดแช่อิ่มแอลกอฮอล์อยู่อย่างนั้น ถ้าคนเราหลับได้เหมือนปิดสวิตช์ไฟคงดี นั่นหมายถึง นึกอยากนอนหลับตาก็เพียงหลับตา แล้วก็ไม่รับรู้เรื่องราวภายนอกอีก มันไม่ใช่อย่างนั้น เขาหลับตา ตัวยาวหนานอนเหยียดตรง แต่สมองมันกลับคิด แถมคิดวนๆเวียนๆเหมือนจะฝันด้วยซ้ำ แต่มันก็เหมือนเป็นเรื่องจริง ที่กำลังประสบอยู่ มันไหลไปเรื่อย สมองพร้อมทำงาน หากแต่ร่างกายและจิตใจมันอ่อนล้า เขาจะลุกจากที่นอนไปทำไม ด้วยยังมีเวลานอนได้จนถึงเที่ยงวัน แล้วเสียงกริ่งโทรศัพท์บ้านที่วางอยู่บนโต๊ะชั้นล่าง ก็แผดเสียงทำลายเวลาอันแสนสุขสันต์ขึ้นมาอีก ไปไหนของมันนะ มันนะที่พูดถึงก็คือตรีทศ เด็กหนุ่มวัย 23 ที่ได้พาไปฝากฝังไว้ในที่ทำงานเดียวกัน แล้วก็พามาให้อยู่บ้านในฐานะน้องรัก เมื่อเสียงโทรศัพท์ยังคงดังแผดเสียงไม่หยุด แสดงว่าน้องรักนั้นไม่อยู่บ้าน ชายหนุ่มวัย 37 ปี นามนพดลธรรมรักษา สลัดผ้าห่มที่ปิดตาออก แล้วผุดลุกนั่ง พร้อมกับถอนหายใจออกมาอย่างแรง โทรศัพท์มือถือก็มี แต่ทำไมไม่โทรเข้ามา ถ้าแบบนี้จะเป็นใครไปเสียไม่ได้ ว่าจะไม่ลงไปรับ แต่ก็รู้ว่าอย่างไรเสีย แม่ก็ไม่ยอมเลิกลาง่ายๆเช่นกัน คุณแม่ครับ มีอะไรเหรอครับ ไง โงหัวไม่ขึ้นเลยเหรอ กินให้มันเพลาๆหน่อย ผมออกกะเช้ามาครับ โกหก เพื่อให้ตัวเองดูดี อันที่จริงเขาไม่ได้ออกกะเช้าหรอก ออกกะมาตอนเที่ยงคืน หลังจากนั้นก็ไปกับลูกน้องในที่ทำงาน ไม่ได้หรูหราฟุ่มเฟือย มันเป็นเพียงร้านข้าวต้มริมทางเท่านั้นเอง ตกลงตรุษจีนจะกลับบ้านหรือเปล่า กลับสิครับแม่ ไม่กลับได้เหรอ บรรพบุรุษโมโหกันตาย ไม่ใช่คนที่ตายแล้วโมโหหรอก พ่อเองบ่นคิดถึงทุกวัน ครับ กลับแน่นอนครับ เตรียมตังไว้ให้ยืมด้วยนะ เจอมุกนี้เข้าไป ปลายสายบ่นเรื่องไม่รู้จักประหยัดมัธยัสถ์เก็บออม คนทางนี้ก็แก้ตัวพลวัน คุยได้อีกไม่กี่ประโยค คนปลายสายก็วางหูไป เพราะกลัวค่าโทรศัพท์จะขึ้นตอนบิน
Sample complete. Ready to continue?